สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุด หรือแอดไลน์ได้ที่ @bk8new เริ่มต้นกันที่ชำแหละปีศาจแดงเมื่อพรีเมียร์ลีกเปิดฉากฤดูกาลใหม่ขึ้นแล้ว เดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่อีกครั้งครับสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังก่อนนี้ต้องเจอกับผลงานที่น่าผิดหวัง โดยเฉพาะงานของตัวโค้ชขัดตาทัพอย่างราฟรังนิก ที่ตอนแรกนะครับได้คำนิยามว่านี่คืออาจารย์ของเจนครอป ไปไปมาๆนะครับผลงานกลับไม่เอาอ่าวยิ่งกว่ายุคของโซชา จนถูกบันทึกว่าเป็นซีซั่นที่ย่ำแย่ที่สุดที่เคยมีมาในรอบ 3 ปี มาเวลานี้ครับอีริกเทนฮากเอง ผู้พาอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับครองแชมป์เอเรดิวิซีลีก 2 สมัยเข้ามาคุมทัพดูแล้วนะครับทุกอย่างกลับมาที่ยูไนเต็ดควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกระตือรือร้นกุนซือชาวรัฐเรียกได้ว่าเก็บตัวในช่วงปรีซีซั่นก่อนใครตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาก่อนจะเดินทางมาอุ่นเครื่องกับลิเวอร์พูลที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้นะครับโอ้โหเร้าใจสุดๆครับสำหรับแฟนบอลแมนยูที่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ เทนฮากเองนะครับมีการใส่ใจรายละเอียดทุกกระบวนท่าและเข้มงวดมากๆและเมื่อใครพลาดจะถูกทำโทษด้วยการวิดพื้นทันทีหรือแม้กระทั่งในสนามเราจะได้เห็นกุนซือชาวรัฐรายนี้ตะโกนสั่งลูกทีมอย่างดุดัน ปัญหาที่ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนเรื่องของคริสเตียโน โรนัลโดครับซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมนั้นจะอำลาทีมรวมถึงเป้าหมายอันดับหนึ่งที่เทนฮากจะต้องการคว้าตัวมาให้ได้นั่นก็คือ ดิวของเฟรงกี้เดยองครับยังคาราคาซังงัดไปงัดมาอยู่นะตอนนี้นั่นอาจจะทำให้ทุกอย่างดูแล้วเนี่ยขรุขระไปหมดนะครับช่วงเวลานี้ยิ่งทำให้นัดแรกที่ผ่านมาครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับเปิดบ้านโดนไบรตันนะครับทุบคาถิ่นเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้ทำให้แฟนผีหลายคนนะครับต้องซบเซากันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าเกมต่อไปนี้นะครับเป็นการวัดกึ่นของกุนซือชาวรัฐ ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ทันเวลาหรือไม่หรือจะยังต้องเจอมรสุมนอกสนามแต่การที่ได้ริซันโดมาร์ติเนสปากกาหลังคู่บุญรวมมาถึง ไรเดลมาเลเซียเข้ามาเนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถทำให้ยูไนเต็ดชุดนี้มีตัวเลือกผู้เล่นในแนวรับที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการได้คริสเตียนเอลิเชนครับเข้ามาเสริมแดนกลางก็แบ่งเบาภาระของบรูโน่เฟอร์นันด์ไม่มากก็น้อยในขณะเดียวกันแข้งที่ทุ่มซื้อเข้ามาซีซั่นก่อนหน้าอย่างเจดอน ซันโชก็ดูแบบสามารถปรับเข้าทีมได้แล้วนะครับตอนนี้ นอกจากเทนฮากแล้วนะครับยังให้โอกาสดาวรุ่งหลายคนยังดูมีวี่แววจะแจ้งเกิดในช่วงปรีซีซั่นทั้งอเลฮันโด กานาโซ ซีดาน อิสบานแม้กระทั่งชาลี ชาเวสที่เชื่อว่าจะมีโอกาสลงสนามไม่น้อยในฤดูกาลนี้ครับนั่นจะทำให้ทุกอย่างลงตัวไปหมดนี่น่าจะเป็นหนึ่งฤดูกาลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็น 5 เกมต่อจากนี้ครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องบุกไปเยือนนั้นจะเป็นอย่างไรก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับอันนี้ต้องระวังนะอย่าพลาดอีกแล้วกันนะครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ